บึ้มโอ้ยโอ้ยโอเคเลย แบบนี้เลย ตำใส่หมอครับผมเขากันคือเก่าเอง มื้อนี้พอๆกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่า มื้อนี้มาทดลองเหยื่อเอียนกับเอียนเนากับปลาครับผมซับผสมกันแล้วก็มาใส่ลอบซิ่งนี่แหละครับเหยื่อ เอียนเนา กับบ่ถึงกับเนาแห้งครับผมซับผสมกับเนื้อปลา ลอบซิ่งเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง มากับลอบซิ่งยี่สิบห้าหลังครับ อ่าไปลุ้นกันเลย ท่าปากมันนี่มองนี้ผม เงี่ยงมากมือนั้นมือว่าใส่เบ็ดพอมันอยู่ครับ เลยใส่นี่ละอ่ะ เดี๋ยวหาหยังมาอันนี้เนี่ยจังหน่อย อืม ครับจบ ไปหลังต่อไปกัน บรรยากาศค่ำค่อยแล้วครับตะเว้นตกแล้ว ลุงแบ่งคือสิใส่แล้วล่ะป้านี่ พอเพิ่นใส่ตะเว้นแน่นะ เอาหนีน้ำบ่ ตรงนี้มองเก่าที่ผมใส่มือปลาเข็งอ่ะบ่แน่ได้มันอาจสิมาอีกครับผมพี่น้องอ่ะ ลงไปในนี้เลยครับ แบบนี้เลย เสือนอนกินครับ รอบพวกนี้ นั่นจะงูนะพี่น้อง ไปใส่ไปนี่ หาปกน้อยๆครับพ่อครับหกแห้งไรกับบ่ดีครับผมพี่น้อง งูที่เขา ไป เดี๋ยวใส่ลังนี้แล้วก็สิ อันนี้ หยุด ถ่ายไว้ทำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเอามาลุ้นด้วยกันแบบยาวๆนะครับผมพี่น้องนะ โอเค ครับผมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมายามกันมื้ออื่นเช้าครับผมพี่น้องครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานสูตรนี่ อันเอียน ซับใส่ปลาเน่าครับผมพี่น้องครับกับบ่ถึงว่าเน่าแห้งเนาะ ได้ยินเสียงรถเกี่ยวบ่เอกเกี่ยวเลาะบ้านนะพอดีผมออกมาทางอันนี้ เพื่อได้ แก่ได้ยังนะเพิ่นแก่ข้าวนะโอ้มือข้าวแห้ง
ครับวันนี้พี่น้องครับ พกถุงนี่
<laughs> คนพกถุงมานำครับผม
พอดีมาเกี่ยวเขา หน้าทันพ่อเพื่อนครับ
ครับผม
แต่ว่ากะ ไม่ใช่ไหนล่ะเพื่อนแหวเขาไปต้ม
เนาะ
เนี่ยมันเขาไปที่ไหนติ้วอาญาเลย เอ้ย
ตาแดงจะครึ่งครับผมพี่น้องเมืองเดียวละ
เฮ้ยนี่จะตัวใหญ่
พูด อันเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่นไปใส่หนอ
อ่า โอ้เจ้าของรถเกี่ยวมันไปผุนตัวมันไปคุมรถเพิ่นอยู่เดี๋ยวเพิ่นก็มา
เดี๋ยวพ่อเอกเพิ่นก็มาครับผมพี่น้องครับรถรถเกี่ยวพ่อเอกเพิ่นมาเกี่ยว
เพิ่นก็มาครับ
เอ้า
ให้เกี่ยว
เอ้า
ผู้สาว
นี่
อู้เจ้าของมันมาบ่ดิ
มาจับกบแล้วเนี่ย
โอ้ยก็น่าว่าสิมาลักกบอยู่
อุ้ย กำลังสิลักกบอยู่ดิ
ผู้สาวเจิดสินใจเลยเลยนี่
โอ้ย
โอ้ ย
ว่าสิมาลักกบเพิ่นโอ้ยอย่า
ก็จะมาออกไว้ อันนี้ที่วิ่งน้ำเพลินเลยบอกได้เนี่ย
โอ้ ย นี่นะครับพี่น้องเอ้ยเจ้าของเพิ่นเจ้าของกบนี่ละ
ครับผมพอเนาะครับเนาะ
ท่านพ่อเพิ่นครับ ว่าสิมาลักกบเพิ่นนี่นี่ว่าสิอุ้ยค่อยๆมาได้ดิเพิ่นยังมาอยู่ดิ มันมีกบเพิ่นมีแต่ตัว
มีระบอกยังไงอุ้ย
เอ้ย
ไอ้ยะ
กูด โอ้ยมันรุ่นนี่มันต้องรุ่นนี่มัน
บ่ได้ล้างเพิ่นบ่ได้ล้างปาก
สามตัวโลได้นี่
เนาะ
รุ่นนี้มันสามตัวโลได้นี่
ใหญ่แฮงเด้อ
อ่า
อุ้ยมันบ่หลุดออกไปทงหน้าได้บ่ฮึ
บอกแถวออบหูบ่ได้เลยนี่
บ่ บ่บ่
อ้าวเถ่าแก่มากันยังดีครับเถ่าแก่ครับ
เอาเอาสิเด้อเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาเฮาตาเฮาเอา
โอ้
ลากบลากบ
ย
ตาเฮาเอากบเหลือตาเฮาเอาใหม่มันลงลงจังเลย
ลากกบลากกบเพิ่น
ให้ เปิด
ให้ให้มันออกมาโซนหาน่ะ
เปิดเปิดบ้องมันเนี่ยเนาะ
เปิดปองมันบ่ได้ไปโซนหาน่ะ อุ้ยอย่าบอกได้อะไรเจ้าของมันอยู่นี่อยู่พ่อมันอยู่นี่อยู่
เอาละครับผมพี่น้องครับ
พ่อมันอยู่
อ่าเฮามาเกี่ยวเขารถบ่เอกมาเกี่ยวเขาอัน หน้าพ่อเพิ่นเดี๋ยวก็สิมีเฮ็ดเมนูนำครับผมพี่น้องครับให้พี่น้องในเมือง
หนึ่งตัว
บอกเอฟเลยครับนี่
โอเคครับผมโอ้โห
บอกใหญ่เลยนี่
อ่า
จังกึ่งครับผมพี่น้อง
เอาตัวหน่อยมานำเลยเด้อ
สุดยอดเลย
เสร็จไปแล้ว
เอาตัวเถิกมานำแน่
ตัวที่สองผ่านไป
<laughs> ยาวหลายเลยครับมันที่เหมือด
มันไปทั้งพุ่นแล้ว
ขายบ่ว่าดอกแต่ว่าเอาต้นเดี๋ยวเอาต้นอันนี้มันใหญ่มันนะเอาต้นอันนี้ไปนำแน่
ตัวที่สาม
โอ้
ต้นใหญ่
ย
มาเลย
มันเอาไปขายตัวต้นใหญ่มันเอาไปขาย
โอ้ท่านพ่อมันจะขายตัวไง
<laughs>
นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ
จับเอา
แม่นบ่นี่
บ่บ่บ่เมียเพิ่น
บ่
จับเอา
บ่หน่อยๆสองพันตัวแล้วว่ะขายตั้งแต่ปีที่แล้วยังบ่ทันเหมือนอยู่ครับผมพี่น้องเอ้ยเมืองที่ล่ะ
เอา ไหนมาเดมันบอกมา
ไอ้ยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยก็ได้
ไล่ไปหาไล่ไปหาเฒ่าแก่กันครับ
จับมาเลยเดี๋ยวจับไปเลย
ยังต้องมืออะไรบ้างเลย
ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้โตโต
เอาต้องมือกันเลยเอาต้องมือกันเลยเอา
โตเมียเนาะ ถ้าตัวเถือข้างมันสีดำเนาะ
บ่มาดิบ่มา
แม่นแม่นครับแม่นละครับ
นี่เอานั่นนั่นนั่นเอาแจ้พุ่นมันบ่มาซะพี่เอาแจ้พุ่น
นี่ครับ
ครบซีโร่
บ่าวเอกเข้าครับผมนา นาเข้มแห้งครับผมเจ้าวานี่
ครบสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเหลื่อมตา
ครบสองโลครับสองโล
บิสปอร์ตไล่ก่อนสั่น
เอาบอกว่าสี่โลไหนสองโลกว่า
เป็นไงครับผมรถเกี่ยวผ่านมาครับ
สองตัวโลครับเดี๋ยว
ผ่านครับ
เมื่อกี้ก็ยังซ่อมไฟคักอยู่
สีท้ายลงส่งไปให้ให้
ผ่านไปขอสายมาไปขอไปของามไอ้ตันสายขาดครับ
ไม่จะได้อยู่ใส่กินเงี้ยหรอบ่
โอเคครับผมพี่น้องครับ
ตัวโลดีอ่ะ
ตามมาเลยครับผมพี่น้อง
ผมเรียกผมเรียกผมเรียก
เพราะว่าอะไรซอสไอ้เบางบ่อนอพี่น้องเอ้ย อีสานรอไปใส่เบ็ดตะพี
มีมีดเวลาบ่
พัดดูครับวาด
มีเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผมงานนี่
โอ้ยยังจะขึ้นมาไกลนะ
โอ้ยมีโต๊ะมีโต๊ะ
รถเกียร์บอยเอกคือเก่าครับผมพี่น้อง
ถามลงเด้อมี
ยายโจ้เฮาครับผมพี่น้องครับช่วง
เออสวัสดีครับ
กำลังหนาวมันบ่ครับ
กำลังหนาวผิงไฟอยู่นี่ บรรยากาศมันนี่หนาวแห้งอยู่นี่ว่ะ
เป็นยังไงนะครับบ่ฮ้อนมันบ่
มันบ่ฮ้อนแล้วเนาะ เครื่องในก็บ่ทันอุ่นอยู่
ใหญ่โจ้เฮาเด้อครับผมพี่น้องครับ นี่เป็นเป็นช่างหมึกคือเก่าครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าตอนนี้ถ้ามันเผาเผาคือว่าให้มันหอม
ครับผม
รสชาติมันหอมจังหน่อยนึง ถ้าเผามันก็หอมมันก็เลยจะต้มเนาะแต่มันหอมมาแห้งคือเผาเนาะ
โอเค เครื่องปรุงเฮาก็ เตรียมเรียบร้อยครับแต่ว่าเฮาบ่ทันมีอ่าครกตำเนาะเฮาสิใส่หม้อนี่แหละครับผมตำ เครื่องปรุงหลักคือขมิ้นเหลืองครับผมพี่น้องครับแซ่บๆครับผม ตำใส่หม้อครับผมเข้ากันคือเก่าเอง นี่เด้อพี่น้องเด้อกบเฮา
โอ้
เออ
แต่วันนี้นอนเผาเฮือนคนหรอก
จังหวะนี้พ่อใหญ่โจเฮียครับผม
คัดกระทะครับ
คั่ว คั่วกระทะ <laughs> เมื่อกี้เฒ่าแก่เฮาคั่วกบไอ้ใหญ่โจเฮาคั่วกระทะเด้อครับผมพี่น้องครับ พอดีอยู่อยู่เถียง
กระทะกระทะอยู่ทุ่งนามันบ่ได้ใส่งาน
กระทะอยู่ตรงหน้าบ่ค่อยได้ใส่งานเนาะ
<laughs>
เอาละครับผมพี่น้องครับ
เพราะผมอยู่ทุ่งนา
ครับผมบ่าวปั๊บครับผม มื้อนี้ไปเรียนทางไหนครับผม
ไปเรียนอยู่แถวบ้านตะเกียบนี่นะครับ ลงอยู่แถวบ้านโพนะครับ
ดังแล้วแยกกับเฒ่าแก่เลยบ่ครับ
ครับผมอยากทางครับดังดังละเอียดทาง
ตั้งตั้งแยก
<laughs> ดัง
เอออยากพวกเลย
โอเคเดี๋ยวหูซึกว่ารถเบาเอกเราจอดเดี๋ยวไป เมืองทางผลกันด้วยครับผม เป็นไงครับเบาเอก เติมน้ำมัน รถได้บ่มีน้ำมัน <laughs> ช่างมึกแล้วครับผม <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมโชเฟอร์คนเดิมของเรา ปกติใส่ใส่ใส่จักถังครับ สี่ถัง เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องครับ ปีนี้จะมีให้จับไปนอกปลาค่อน
โอ้ยเยอะเลยเพราะน้ำเยอะน่าจะมีเยอะ
อีหนูล่ะหนูหนู
หนูหนูสงสัยปีนี้จะน้อย
<laughs> เป้าเอกยิ้มครับผมเป้าเอกยิ้ม <laughs> โอเค โอเคครับผม เอจังหวะนี้ อันบักพริกเฮาบ่ถึงครับผม ก็เลยเจ้าภาพก็เลยได้เอาบักพริกแห้งมาเฮาทอดใส่น้ำมัน ความเผ็ดมันก็จะเพิ่มขึ้นแน่อยู่ดอกจักหน่อยอ่ะเดี๋ยว
มันต้องลดเผ็ดเลย
อืม รสเผ็ดแต่
บ่ได้เพิ่มเผ็ดครับ
ครับผม
พี่น้อง
เดี๋ยวนี้ก็แซ่บ
ครับผม หิวแล้วเนาะใหญ่เนาะ
หิวเนาะ
ครับผมเอาละครับลงมือครับผมบัดนี้ ใส่เลยครับ มินขมิ้นเหลืองนี่สุดยอดเลยล่ะ
เดี๋ยวเราก็พริกเข้าไป
ครับผม
พริกเนี่ย ทำหมดแล้วเนาะ
ครับ
นี่เด้อ
ลงเลยนะครับ
เอานี่แหละ นี่แหละพระเอกของงาน
ลงไปแล้วครับโอ้หมอนึงเลยครับผมพี่น้องเอ้ยจังกึ่งเลย
โอ้ยมือมือมือกัน พี่น้อง
สามสองหนึ่ง
โอ้ย
ฮึบ โอ้ยอย่าหยาเลยพี่น้องเอ้ย
งานเลยมัน
เกือบเต็มกระทะ
ควันไฟกระจังเลยพี่น้องเอ้ย
คนโจจับมาจากไหนดีครับ จับมาจากของ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จังหวะนี้เฮาขอโคเลก่อนเนาะ
เดี๋ยวคนเลยกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันเขาไปเขาเกยจะค่อย จะค่อยว่ากันไหม
ครับผมสมใส่ที่ร้านกันเลยเนาะตอแกเนาะ
อุ้ยกระเป๋าคุยยังไงแม่
นี่ดี
กระเป๋าคุยยังไงเดี๋ยวแม่
เป๋าเงินเป๋าเงิน
โอ้ยให้ยืมเลยไม่ยังกระเป๋าดิ
โอ้ย
นางแถ่นางแถ่
ให้ยืมเลยไม่ยัง
โอ้ยเสียตา
ใส่ลายแสบลาย มือนี้ราชาชูรสบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ย เอา ห่วยจังหน่อยเอา อันอันซอดหยังบุอันอันเจ้าภาพเพิ่นเอาไว้อยู่ในอันนี้ผมก็เอามันหยิบใส่ไปโหลดครับผมพี่น้องบ่ฮู้เด้อ
เมื่ออยู่ เมื่ออยู่เนี่ย
โอ้ยตัวไหนมัน
เฮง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 เก่าเฮงเสียบเด้ คือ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 ไหวน่ะ
เออ
จังกึ่ง
คือเป็นข่าว
เขาเรียกหมด
เรียกเหมือน
เดี๋ยววันวันนี้ต้อง
ใส่ว่าอีสานครับผมพี่น้องครับ
เกี่ข้าว
แกะข้าวจังหน่อย ใส่รอบๆกระทะลงไปครับผมพี่น้อง
บึ้ม
โอ้ยโอ้ยโอเคเลยเป็นสมบักกอกน้ำครับผมพี่น้องครับใส่ลงไปเลย มันน่าจะเข้ากันนะ
นี่ปากเขาไว้
ใส่ตั้งงานเลย
นี่นี่ปลาปาก
โอเคจังหวะนี้เฮาใส่
เออปากไปแล้ว
มีไผ่มีผักคุณเลิศกับใบกะเพราครับผมใส่ลงไปแหละ
ไปกระท่อม
บ่ครับไปกระสอบ
จังกึ่ง ผัด
สามสองหนึ่ง
เออความทีมคะแนนแหละนะ
จังหวะนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเอออุ้ย
โอ้ย
เลย
ใหญ่มันนี่
เนี่ย
เต้
สุดยอด
บ่ทันได้อยู่บ่ทันได้ยำอยู่บ่ได้กินอยู่
นี่ ว่าได้ขึ้นว่าได้ขึ้นอยู่
บ่ได้กินอยู่สุดยอดโอ้ย
ในมือสร้างมาละครับ
มันลง ลงลงลงกับลิ้นมึงอ่ะนะ
กินกินคำใหญ่ๆเนาะ กินข้าวใหญ่คำสิ
ทำไง นี่
ฮึบ
โอ้น้ำลายหย่อย
อืม เจ้าภาพครับผมเจ้าภาพครับ
ว้าว
แบบเล่าๆเลยเนาะ
อืมน้ำหอม
บ่ต้องใส่น้ำมันหอยเห็นบ่
ของแท้
โอ้ถ้าใส่น้ำมันหอยเดี๋ยวครับ
มันเลื่อนมันเลื่อนเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน
โอ้มันเรียนเรียน
เดี๋ยวเพิ่นสิหากินเองเพิ่นว่าบ่เลื่อนบ่เลื่อนเพิ่นว่า
อ๋อตะแกตะแกซิมมึงครับเป็นยังไงครับ
เออสแกนครับผม
แต่ว่า มันก็เป็นเมนูบานๆเท่านี้ฮะ
ครับผม
ผัดกบเนาะแต่ว่ามันก็เป็นกบเลี้ยง
แต่แต่พัดกบตัวนี้ตรงตรงไหนปิ้งก่อน
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันต้องเป็น
จะค่อยมาผัด
มันเป็นกบเลี้ยงอยู่เคยยิงอยู่เนาะ
อืม
แต่ว่าเราต้องมาลดไฟก่อน
เออ
มันมีแบบ
ครับ
ลายมันหลาย
ได้มันไล่
สักลายหลาย
ลบไล่มันเนาะ
ลบลาย
อ่า
คันว่าแม่กบแม่ไก่เท่าแกผมกินได้ดิครับ
เออแต่ว่าถ้ามัน แต่ว่าถ้ามันเฮาเฮาบ่ลบลายก็แสบคือเก่า
หันหันผมไม่ว่าเนี่ยเขาแก้มากแค่
สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมา มา มา
ห่อเขาพอพอดี มาพี่น้องมา นี่ดิห่อเขานำเด้อมา
นี่เขา นี่ นี่ นี่
อืม
อืมสุดยอดครับผมพี่น้องครับ
เขาห่อเขาพอ ผมยอด
มามามา
แม่แม่เบิดเด้ครับ
เอาเป็นเพื่อซ้ำมาเถอะ
บ่เบิด
เจ็บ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 มา
สามสอง
สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมา
ต้อง มา ฮึบ
เนี่ยสวยตรงเดียวหามเลย
โอเคครับ
อืม
แซ่บป่ะ
ใช่ไหมเนาะ
ถ้าบ่แซ่บก็จะกินแบบ ถ้าบ่แซ่บก็จะกินแบบ
ฉีดยามาจากสามเข็ม เฮ้ยผมปวดไอเลย
โอ้เต็มปัญญาเนาะ
เมียเมียป่วยเลยนะ
มามาพี่น้องมากินของแล้วกันนะครับพี่น้อง
เมียป่วยเลย
เนี่ยรอผมหาว่าบ่หาว่าบ่กินกบ
กินอยู่ครับ
ว่า
กบแม่ไข่ผมกินอยู่ครับ
ว่า
เมาครับครับผม
อู้แซ่บแห้ง
ครับผมพี่หมึก
แซ่บครับอร่อยฮะ
ครับผม
มาพี่น้องมา
มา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 
มาพี่น้องแต่ว่าแต่ว่ามันนี่เขา
ครับผม
ข้าวไรอย่าง
เขาใส่ถุงมาให้ได้
อ่า
เออ
เขาถุงมาได้นี่นะ
นี่
นี่ครับผัดเผ็ดกบเฮาครับผมพี่น้อง
จาน
มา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 
ครับ มา อ่ะ
เข้ามายังเข้ามา
แต่ว่าตอนนี้กับปนเขา
อ่า
มามานั่งนั่งพี่น้องมามานั่งนั่งนั่งกินด้วยกัน
เอาวะ
มาเลยครับมาเลยครับพี่น้อง
อ่ะปั๊บ
พี่น้องมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แสบคือเอาพี่น้อง
ครับผม
ไม่ไม่นุ่งคนนี้เขาก็ผัดกบด้วย
เอามาจากเอาอิ่มเหรอ
ครับ
ผัดกบ กบก็ กบกบเลี้ยงพุ่นดอกพี่น้องเอ้ยแต่มันก็โอเคอยู่ตัวใหญ่อยู่
หาพี่ก่อน
อ่า
ตัวหน่อย
สามตัวโล ฮะ
พี่
สองตัวโล
เอาตัวลูก
อู้มาถึงดอก
เรายัดใส่ดิยัดปลาเค็งใส่เลย
โอ้ แสบพี่น้องแสบ
ครับผม
สุดยอดรู้กัน
ฤดูการเกี่ยวข้าวพ่อเอกเฒ่าแก่เฮาก็ขนข้าว เฮาสิได้พ้อกันเรื่อยอยู่แล้วครับผมพี่น้องครับช่วงเกี่ยวข้าวเนาะพ่อเอกแม่นบ่
แต่ว่าถ้าพี่ถ้าพี่น้องมากๆบ่ได้พอกันเลย เนี่ยถ้าพี่น้องมากๆบ่บ่พอกันเลย
เออจ้างแล้วบ่ได้พอกันดอก
เนาะ นั่นไอ้ทิศพอไปเยอะ
นะ
หนาวอาทิตย์หนาว
สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง แจ้งแล้วไปเอา ยามรอบกบกันครับ รอบซิ่ง นี่ครับ นี่ฟังทางนี้เพิ่นสิใส่เพิ่นสิไถเพิ่นไถออกเพิ่นสิอันนี้ครับผม เพิ่นสิปลูกบักแตงโมบ่ หลังแรกผมก็ได้ใส่อยู่นี่ล่ะ แล้วเมื่อคืนมันคือมีน้ำอยู่ <laughs> มัน แจ้งมาคือบ่มีน้ำ โว้นี่ครับสองตัว เอ้าว่าแต่บ่มีกบมีกบเสย นี่ครับพี่น้องสองตัวครับผม <laughs> นะเดี๋ยวขอเอาใส่ของก่อนครับ กินจนเหนือแป้นเลยแต่ นี่ครับโตกบมันก็บ่ใหญ่หรอกนี่มีแต่รุ่นนี้แหละครับผม พี่น้อง ตัวที่สองนี่ครับ ไปเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนตัวนี้ที่หน้าเจ้าของบ่มีคนมาลักเอาหรอกนะ ลุงแบ่งเพิ่นใส่อยู่ทางพุ่นครับผม พูน ไกลกันเติบอยู่ดอก พอดีผมมาค่ำมื้อนี้ มือมือว่าน ผมมาค่ำก็เลยบ่ได้ไปใส่นะครับ หลังนี้ ฮ้ายกบหน่อยครับ นั่น กบหน่อยพี่น้อง นั่น หน่อยซ้ำนี้ผมสิปล่อยมันเลยครับ นี่ ไปแล้วนั่น นี่จักตัวโอ้ยตัวเดียว นี่ครับ ตัวมีแต่รุ่นซ้ำๆกันเหรอครับนี่ <laughs> โตกบครับผมพี่น้อง กบน้อยซ้ำสองนิ้วครับ หลังนี้เป็นจังได โอ้ถือคือกันครับหลังนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่กบรุ่นเดียวกันเบิดเลยพี่น้อง แต่นี่เขาตัวเดียวครับผม เขาตัวเดียวหลังนี้ นี่ครับตัวกบ นี่รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวแม่ แต่ตัวกบข้างมันสีดำดำ เดี๋ยวต้องเอาหลอบกบไปล้างครับมัน โอ๊ะหัว <laughs> โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ได้รุ่นนี้นะครับ มันหลุดออกมาตอนไหนวะโอ้แลนหลอดออกมาโว้ย หลอด เสือกหลุดตัวนี้เสือกมันไหม้ออกพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องแต่งใหม่ เพราะเขามัดมาบ่ค่อยดีปานใดครับผมลอบตัวนี้อันละยี่สิบบาทครับผมลอบซิ่งนี่ อันยาวกว่านี้ก็ยี่สิบห้าแต่นี่ยี่สิบ แต่เราก็ต้องไปแต่งใหม่มัดใหม่นี่มันไหม้ออกนี่ครับ บ่ผ่านปานใด อ่ะโอเคติดตามหลังต่อไปครับ เออ ตัวนี้สองตัวครับ นี่ครับผมสองตัว ตัวหน่อยกับตัวใหญ่ โอเค ก็ถือเกือบทุกหลังอยู่เด้อล่ะพี่น้องเอ้ย หลังนี้บ่ถือครับผมพี่น้องอืม บ่ถือครับหลัง นี่ก็ถือตัวหนึ่งครับผมตัวบ่ใหญ่โอ้กบแถวนี้คือตัวน้อยวะ นี่ครับอืม ซ้ำสองนิ้ว พี่น้องเอ้ย อืมเอาถือทุกหลังจังซี่ก็โอเคอยู่ดอกมื้อหลังเมื่อกี้บ่ถือครับผม นี่ครับหลังตัวนี้ อืมหลังนี้ก็บ่ถือ <laughs> น้องเอ้ย เอ้ยบ่ถือมาสองหลังแล้วครับ บ่ถือสามแล้วครับหลังนี้ โอ้ยบ่ถือสามหลังแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โตกบครับผม อืม สองนิ้ว <laughs> อ่ะ สะสมไปเรื่อยๆโอ้ถือหลังละโต มือนั้นมาใส่กับลุงแบงถือหลังละสามหลังละสี่ก็มี โอ้ยแบตก็สิเบิดแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวตัวใหญ่ๆอยู่ครับ เหลืออยู่ สี่ห้าหลังแล้วครับผมเมื่อกี้ก็พลาดไปหลังนึงรวมเป็นสี่หลังครับผมนั่นก็ถือมาอยู่แบตก็สิเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผมผลลัพธ์ครับผมพี่น้องมื้อนี้ ก็ ประมาณครึ่งโลครับผม อืม ถ้ากบมันบ่ค่อยมี <laughs> ครับผม ถ้าใส่หมองมีกบมันก็สิถืกแหล้วครับผมพี่น้องครับแต่บางบางหลังก็บ่ถืก ประมาณหก